สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของหุ้นที่ ได้รับประโยชน์นะครับ จากโควิดในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ ตอนนี้ก็โควิดใกล้จบแล้วนะครับ เราก็มาดูกันบ้างว่าหุ้นกลุ่มนี้นะครับ จะ ไปอะไรยังไงต่อนะครับ โอเค ก่อนไปเนาะนะครับ เราก็ มาดูกันที่ในเรื่องของ เซ็ตนะครับ ในภาพรวมก็คือ ยังเกือบดีนะครับ แต่ก็อยู่ในกรอบที่นักวิเคราะห์นะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะให้เป้าไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ มันก็จะวิ่งวนๆอยู่ในกรอบนะครับ 1550 ถึง 1650 นะครับ หลายโบรกก็ตั้งกรอบไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า แม่นยำนะครับ เพราะว่า เซ็ตมันก็วิ่งอยู่แถวนี้จริงๆนะฮะยอดเยี่ยมเลยนะฮะ ก็ จะไปนะครับ มันจะไปยังไงต่อนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ต้องเรียกว่า มันยังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ หัวเลี้ยวหัวต่อว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจจะฟื้นไม่ฟื้นอะไรยังไงนะครับ ทีนี้เราก็มานั่งดูเนาะนะครับ เราเห็นภาพอย่างหนึ่งนะฮะว่า ตั้งแต่อันนี้ปี 2560 นะครับ มันเกิดภาพอย่างหนึ่งก็คือตลาดมันเริ่มไปนะฮะ ก็คือหุ้นเล็กไปก่อนเพื่อนนะครับ หุ้นกลางก็คือพวก SET นะครับ แล้วก็ หุ้นใหญ่นะประมาณพวก เซ็ต100 เซ็ต50นะครับ ก็ยัง ไม่ค่อยดีแหละนะครับ แต่มันก็ยัง return ดีกว่าตลาดนะครับ เพราะตัวเซ็ตเนี่ยคือคำนวณจากหุ้นทั้งตลาดเนาะ ส่วน เซ็ต50เนี่ย คือคำนวณมาจากแค่ 50 ตัว 100 ตัวนะฮะ แต่ว่า ไอ้100 ตัวนี้ก็คือกิน Market Share เกือบ ไม่ใช่สิ Market Cap นะฮะ ประมาณ เกือบ 8-90% ของทั้งหมดแล้วแหละนะฮะ โอเค ถ้าเราถ่วงน้ำหนักด้วย Market Cap เนาะนะครับ ก็คือถ้าใครตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ช่วงโควิดเนี่ย ใครเล่นหุ้นเล็กก็คือถือว่ารวยกันทุกคนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดู ช่วงนี้นะฮะ ตั้งแต่แถวๆเดือน มานะครับ เราเริ่มเห็นแล้วว่า หุ้นใหญ่นะฮะ เริ่มไม่ค่อย action ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คือแย่กว่าเซ็ตนะฮะ ก็คือมันยัง เรียกว่า มันมีในภาพของตัวที่เป็น คือยังไม่วิ่งนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มีปัจจัยอะไรให้มันวิ่งแรงๆนะครับ เหมือนตอนนี้นะครับ ที่ว่าโควิดจบเนาะ คนก็แบบ เฮ้ย นี่แหละจังหวะเก็บหุ้นใหญ่นะฮะ คนก็ไปเทรดหุ้นเล็กนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ถึงตอนนี้ ซึ่ง ตอนนี้ที่บอกหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย เพราะว่ามันจะมีหุ้นเนาะ กลุ่มที่มันได้ประโยชน์นะครับ จากโควิด มันก็เริ่มลดลงนะครับ กลุ่มที่มันเปิดเมืองนะครับ ก็เริ่มกลับเข้ามานะฮะ จุดที่น่าสนใจนะฮะ จุดที่น่าสนใจก็คือ ต้องเรียกว่าตอนนี้นะฮะอย่างในต่างประเทศเนี่ยก็คือพวก หุ้นที่ได้รับประโยชน์นะครับจากในส่วนของการ work from home การอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่ม แย่ลงนะฮะก็เลยไม่ค่อยจะ ยอดเยี่ยมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็แต่ว่าหุ้นกลุ่มที่ต้องเรียกว่า เปิดเมืองนะฮะเริ่มกลับเข้ามา คืออเมริกาเนี่ยเขาเปิดก่อนอเมริกาเปิดก่อนคือต้องพูด แบบนี้กันเลยทีเดียวเดี๋ยวไทยนะครับเดี๋ยวเวลาเปิดเมืองเขาก็จะ ออกมา คล้ายๆกันนะครับออกมาคล้ายๆกันโอเค ก็คือ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือต้องเรียกว่าตลาดแรงงานนะครับเริ่มกลับมานะครับ อเมริกาเนี่ย 80% คือเป็นธุรกิจภาคบริการเนาะนะครับ โอเคก็ พอหยุดจ่ายสวัสดิการเนาะนะครับมันก็เลยทำให้ตัว คนนะครับคนเริ่มกลับเข้ามา ทำงานมากขึ้นนะฮะคนเริ่มกลับเข้ามาทำงานมากขึ้น โอเค แล้วก็สวัสดิการนะครับที่จ่ายชดเชยนะครับในช่วงที่ปิดเมืองช่วงอะไรเนี่ยหมดแล้ว <laughs> ก็เลยทำให้คนเนี่ยนะครับเริ่ม กลับเข้ามาทำงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ คือเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นแหละนะครับแต่ว่าตัวที่กดนะฮะดันกลายเป็นเรื่องของพวกเงินเฟ้อนะฮะเป็นพวกของเงินเฟ้อ นะครับก็ต้องเรียกว่า หลังวิกฤตนะครับส่วนใหญ่ก็เจอสภาพคล้ายๆกันแหละนะครับก็คือ เงินเฟ้อ อันนี้เขาเรียกว่า real ดอกเบี้ยฮะ real interest rate นะฮะอันนี้เป็นดอกเบี้ย RP ก็คือเป็นเงินกู้ยืมระหว่าง ธนาคารเนาะนะครับ แล้วก็ลบด้วย ตัว inflation นะฮะก็คือเงินเฟ้อ ทีนี้ ถ้าเกิดสมมุติ เงินเฟ้อมันมากกว่านะครับ มันมากกว่าดอกเบี้ยนะเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยติดลบนะครับคนก็จะ ไม่ค่อยอยากฝากเงินเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าในประเทศเงินก็จะเริ่มไหลออกถ้าเงินบาทอ่อนประมาณนี้นะฮะ เขาก็จะไปหาประเทศที่ดอกเบี้ยมัน คุ้มเงินเฟ้อได้นะครับแต่ว่า โดยทั่วๆไปก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะฮะรอบเศรษฐกิจก็จะ ช่วงวิกฤตนะครับก็จะเกิด ดอกเบี้ยติดลบนะครับจากนั้นก็ เริ่มค่อยๆขึ้นเข้ามาแต่ว่าถ้าไปดูเนี่ย เงินเฟ้อรอบนี้มันมาจากการที่ demand มันช็อกเลยนะครับแล้ว supply มันรับไม่ทันนะฮะเพราะว่า มันเป็นภาพของ เศรษฐกิจที่มันถูกปิดเมืองมาพอมันเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอ้ยน้ำมันก็ขาดนะฮะสินค้าแร่เหล็กทองแดงอะไรกูขาดกันหมดเลยนะฮะ โอเคก็เงินเฟ้อก็พุ่งขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวกด ซึ่ง มันก็จะ เหมือนมีสองฝั่งเลยทำให้เซ็ต บ้านเราเนี่ยแลดูไม่ค่อย ไปไหนด้วยนะฮะ อะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้เราอาจจะต้อง ระมัดระวังกันนะฮะ ตืดอ่ะ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูหุ้น ที่งบเริ่มออกกันบ้างแล้วนะฮะ โควิดมานะฮะหุ้นที่ได้รับประโยชน์กลายเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับหุ้น tech นะครับพวก work from home อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ หุ้นที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์นะฮะหุ้นที่วิ่งแรงๆเลยนะครับก็คือตัว STA นะครับ รู้สึกว่ามันเริ่มลงนะครับตั้งแต่ประมาณแถวๆนี้นะครับ คือในจังหวะที่ โควิดนะครับทั้งโลกเริ่มพีคเนี่ยนะฮะ คนก็เริ่มเทบอกว่าโอ้ยนี่แหละจุดสูงสุดแล้วนะฮะของ STA นะฮะ คือต้องเรียกว่า จน PE ตอนนี้นะครับอยู่ที่แค่2เท่าเท่านั้นเองนะก็ แต่ว่ากำไรที่เห็นเนี่ยนะครับมันเป็นกำไรที่มาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ ใน100 ปีเนี่ยจะมาสักครั้งหนึ่งนะฮะก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะฮะ STGT นะครับอันนี้ก็ เป็นหุ้นบริษัทลูกของ STA นั่นแหละทำถุงมือยางตรงๆเลยนะครับก็ต้องเรียกว่า กำไรดีนะครับงบออกมาไตรมาส 3กำไรโตเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า ตัว เนี่ยนะครับ ตัวราคาหุ้นนะครับไม่ค่อยไปไหนเพราะว่า โควิดจบแล้วเนาะคนก็แบบเอ้ยฉันออกก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ หุ้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์เยอะนะครับเช่นตัวโรงพยาบาลนะฮะ รู้สึกว่าตลาดเนี่ยกำลังจะพยายามเปลี่ยนกลุ่มพวกนี้เล่นกันนะครับ โอเค ก็หุ้นโรงพยาบาลนะฮะก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะอันนี้จะเป็น โรงพยาบาลที่ได้รับประโยชน์เหมือนกันนะเพราะว่า ผู้ป่วยเยอะนะครับแล้วก็ มี Hospital ด้วยนะครับ ก็เป็น CHG นะครับ โอเคราคาก็เริ่ม drop ลงมานะฮะ PE ก็เริ่มลงเนาะ นะครับ โอเค แต่ว่าถ้าเปิดเมืองนะฮะ ในขณะที่โรงพยาบาลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นโรงพยาบาลที่รับลูกค้าต่างชาตินะฮะ จะมันเหมือนสวนกันเลยนะฮะรอบนี้ นี่ เขาก็ค่อยๆขึ้นกระดึบกระดึบกระดึบของเขามาเรื่อยๆนะครับ เบรกเส้น200สัปดาห์มาได้นะครับก็ วิ่งมาได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะก็คือเปิดเมืองเงินก็จะไหลเข้าหุ้นกลุ่มพวกนี้แหละนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ประโยชน์นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นพวก work from home นะครับอย่างเช่นตัว Com7 นะ นี่ ฟืบ เริ่มมีการย้อยๆเข้ามานะฮะเริ่มมีการย้อยๆเข้ามาก็ ต้องเรียกว่า แต่ PE ก็ไม่ได้ กลางๆไหมก็คือ อยู่ในระดับสูงนั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นหุ้น ที่ได้ประโยชน์จาก work from home นะฮะ พออุปกรณ์ IT ขายดีนะฮะ หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะขายดีไปด้วยนะฮะ work from home นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ทางด้าน cloud นะครับ เลยทำให้ตัว Delta เนี่ย วิ่งมาแรงนะฮะ แล้วก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เป็นหุ้นที่ อยู่ในเซ็ต50ด้วยนะครับ ก็ วิ่งลงมาค่อนข้างแรง แล้วก็กำไรนะฮะ หลังจากที่ กำไรมัน โตช้ากว่าที่คาดนะครับ เนื่องจากการขาด ไอ้ supply นะฮะ ของขาดนู่นขาดนี่ขาดนะครับ น้ำท่วมอีกนะฮะ กำไรมาก็ ไม่สามารถรายออเดอร์มาก็ไม่สามารถผลิต ได้ตามคำสั่งนะฮะ กำไรก็เริ่ม drop เข้ามานะครับ แล้วก็ PE แพงมากด้วยนะฮะ ถ้าไปอ่านบทวิเคราะห์ก็คือ บอกเขาก็จะบอกกันแหละว่าหุ้นตัวนี้ค่อนข้าง เหนื่อยนะฮะ เพราะ PE เขา สูงผิดปกตินะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราก็ไล่ เรียงมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็หุ้นที่ พอโควิดมาใช่ไหมฮะ พอโควิดเริ่มซาเริ่มมีการเปิดเมืองการผลิตเริ่มกลับมานะครับ อย่างกลุ่มออโต้นะครับ อย่าง AH นะฮะ ก็พุ่งมารอบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ นี่ ก็คือปิดเมืองแถวๆนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาก็กำไรก็เริ่ม กลับมาปกตินะครับ ทีนี้เขาก็จะไม่ค่อยโตแล้ว ก็คือเพราะว่ากลับมา rate ปกติแล้วนะฮะ 10 ปีมีครั้ง Z ครับ โอเค นะครับ Z ก็เริ่ม คือกำไรก็เริ่มกลับมานะแต่ว่า ราคาก็เริ่มกลับขึ้นมา sideway แล้ว พอการผลิตกลับมานะฮะ หุ้นที่เป็น commodity มาหมดนะครับ อย่างเช่น เรือนะฮะ บังเอิญตู้ขาดพอดีนะฮะ ออเดอร์ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ นะครับ ก็เลย ขึ้นมาแรงนะ แต่ว่าหุ้น commo เดี๋ยวนี้ ความโหดก็คือ คนส่วนใหญ่รู้กันมากขึ้นนะฮะ ก็ คือแค่เห็นท่าไม่ดีพี่เขาก็เทออกมาแหละนะครับ โหดจริงนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวบ้านปูฮะ นะฮะ โอเคนะฮะบ้านปูก็คือ ถ่านหินกำลังพุ่งๆเลยนะคือกำไรเนี่ยกำลังรุ่งเลยนะครับแล้วก็ ตัว ราคาไม่มา <laughs> คือถ่านหินมันขาดไงจีนก็เลยบอกเอ้ยเนี่ยฉันสั่งผลิตกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคก็เลยต้องเรียกว่า เริ่มราคาเริ่มปรับลดลงมานะฮะหุ้นเหล็กนะครับหุ้นเหล็กก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ แหมแบบออเดอร์พุ่งการผลิตไม่พอแต่ กลายเป็นว่าหุ้นกลุ่มนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ตัว จีนเหมือนกันนะฮะ นี่เอาตัวโหดๆเลยนะฮะ ตีสติลนะฮะ มี PE ไหมเนี่ยไม่มี อ่ะแล้วก็ไม่ได้เทรดด้วยนะฮะ TSTH นี่ฮะ ก็คือพุ่งเนาะนะพุ่งมาปึ๊บนะครับแล้วก็ หลังๆราคาเหล็กก็เริ่ม มึนๆตึงๆอื่นๆนะครับ เนี่ยคอมโมจะเริ่มไล่มานะครับแล้วก็ เริ่มตอนนี้ก็คือเริ่มเข้ามาที่ตัว ราคาน้ำมันนะฮะก็น่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแหละนะครับ นี่หลังจากลงมาฟืบน้ำมันขึ้นมาเดี๋ยว กำไรก็จะขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็จะมาทั้งกลุ่มเลยนะครับโรงกลั่น ก็เริ่มขยับขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ น้ำมันก็เริ่มลงมาแล้วแหละครับเดี๋ยว supply มันก็ โผล่นะครับจริงๆน้ำมันเนี่ย เป็นสินค้าที่วิเคราะห์ยากนะเพราะว่า มันเป็นสินค้าการเมืองนะครับสินค้าการเมืองมากกว่า นะครับ คือแล้วแต่ นโยบายรัฐนะครับ โอเคปั๊ม พอปั๊มเสร็จก็เริ่มเข้ามาที่ ตัว ที่ ปั๊มนี่คือปั๊มน้ำมันละเมื่อกี้เป็นโรงกลั่น <laughs> แต่ว่าเอ๊ะทำไมปั๊มน้ำมันมัน ไม่ค่อยจะดีนะฮะก็คือต้องเรียกว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลก็คือเขา อยากตรึงราคาน้ำมันเพราะฉะนั้นเขาจะไปลดเรื่องของค่าการกลั่นบ้างค่า การกลั่นลดไม่ได้ค่าการตลาดนะฮะมาจิ้นที่บางอยู่แล้วเนี่ยก็บีบให้แคบลงไปอีกนะฮะ โอเคอันนี้ก็คือ หุ้นที่ ฟื้นตัวมาตอนแรกหลังจากที่ โควิดเริ่มซาลงนะฮะก็จะเป็นพวก global play แต่ถ้าไปดูตอนนี้นะครับก็จะเป็นหุ้นธีมเปิดเมืองอย่างเช่นตัว CRC นะฮะ เดี๋ยวของก็จะ เขาก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวของก็จะขายได้มากขึ้นนะฮะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่น่าสนใจฮะก็คือ คู่แข่งของห้างตอนนี้นะฮะ มันไม่ใช่ มันคือออนไลน์ฮะ คือเราผมไปดูข่าวนะ คือเราเห็น คลังสินค้าของพิมรี่พายนะ แบบพันกว่าล้านอะแล้วยอดขายวันหนึ่งแกขายได้ประมาณหลักพันออเดอร์เอ้ยหลักแสนออเดอร์นะ ถือว่าเยอะมากๆนะฮะ แล้วคิดไปดูนะครับ ตอนนี้ เรามาเจอคู่แข่งนะครับ <laughs> พอคือผมก็เข้า TikTok นะ มาดูว่า คนยุคนี้เขาเล่นอะไรกันเอ้ผมก็ไปเจอพวก เนี่ยฮะเซ็นทรัลโรบินสันทุกห้างฮะ เดี๋ยวนี้คือส่งพนักงานมาไลฟ์นะฮะไลฟ์หน้าเพจกันตลอดเวลาเลย เพราะนั้นแสดงว่าจริงๆแล้วการซื้อของเนี่ย คือประสบการณ์เรื่องของออนไลน์เนี่ยมัน เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ โมเดลที่เฮ้ยเราทำพื้นที่มาเข้าถึงประชาชนนะครับ แล้วก็ ขอกิน GP 20% 30% เนี่ย น่าจะไปได้ อย่างยากลำบากแหละนะฮะ เพราะนั้นห้างที่แบบ ขายของแบบนี้ น่าจะอยู่ยากนะครับ เพราะว่าโดนสารพัดเจ้าแม่ไลฟ์สดนะฮะ แย่งตลาดไป แล้วแบบห้างเองจะมาไลฟ์สดก็ เอ๊ะแล้วฉันจะไปสร้างห้างทำไมถูกไหมฮะ ตลาดมันก็เปลี่ยนไปนะ เพราะนั้น พอห้างถ้าเกิดยอด volume ซื้อขายแล้วมีปัญหานะครับ คนที่จะมีปัญหาอีกก็คืออย่างเช่นตัวCPN นะฮะ แต่ CPN ก็ยังมีคนเช่าอยู่นะครับ ถามว่าเขาเช่าไปทำอะไรนะฮะ สิ่งที่ คือถ้าพวกของใช้อะไรพวกนั้นนะฮะอาจจะซื้อออนไลน์โดนตลาดเยอะ แต่ว่า ถ้าเป็นพื้นที่เช่าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะขายในเรื่องของประสบการณ์ซะมากกว่านะฮะ ซึ่ง ออนไลน์กับเห็นตัวเป็นๆนะครับ ออนไลน์มันทำตรงนั้นไม่ได้ไงนะครับ ในเรื่องของประสบการณ์เนาะ ก็ยังพอมีคนเช่าอยู่ แต่ว่าถ้าเกิด เราเริ่มเห็น คนมาเริ่มเดินห้างน้อยลง หรือไม่ก็แบบติด work from home ไปแล้วเนี่ย ไม่มาเดินห้างอีกแล้ว อันเนี้ยก็คือกลุ่มนี้จะค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่ยังไงที่คนยังเดินกันอยู่ก็คือจะเป็นพวก CPO นะฮะ คือคุณขายสบู่ยาสีฟัน 5 บาท 10 บาทเนี่ย ยังไง มันก็ ซื้อออนไลน์แบบค่าส่งมันก็ไม่คุ้มแล้วไงนะฮะ ก็ ห้างประมาณนี้ผมว่ายังพออยู่ได้นะ อันนี้ในความคิดส่วนตัวนะครับ โอเค อันนี้คือพวกธีมเปิดเมืองนะ มิ้นท์ฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกท่องเที่ยวโรงแรมที่เจาะนะครับ แล้วก็กำลังเบรกนะฮะกำลัง break high ขึ้นมาก็ โรงแรมก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับ นี่ นะครับโรงแรมก็เริ่ม break high ขึ้นมา โอเค คลิปวันนี้นะครับโดยสรุปก็คือ เราพยายาม ไล่เลียงนะ หุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับคือตั้งแต่โควิด เริ่มระบาดจนถึงโควิดซาซาแล้วก็จนถึงโควิดจบเนี่ยตลาดเนี่ยเขา move เงิน ไปยังไงกันบ้างนะฮะ ก็ อีก10ปีข้างหน้ามันก็จะ move ประมาณนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องหาสาเหตุของ วิกฤตให้เจอแล้วก็หาผู้ที่ได้รับชัยชนะนะฮะในแต่ละช่วง ของเหตุการณ์นั้นๆให้เจอนะครับแล้วก็ พอเดาได้แหละนะฮะ เดี๋ยวไม่เกิน10ปีฮะก็ต้องมีวิกฤตรอบใหม่แล้วก็ กลับมาดูคลิปนี้ซ้ำก็ได้ครับว่า ช่วงนั้นเขาเล่นอะไรกันยังไงกลุ่มไหนเริ่มมานะฮะ แล้วก็ ช่วงตอนก่อนจบนะฮะชีวิตเป็นยังไงบ้างนะฮะ เห็นไหมกลุ่มเล็กเริ่มโดนเทกลุ่มกลางคือ หุ้นเนี่ยมันจะถูกค่อยๆค่อยๆเทค่อยๆเทลงมานะครับอันนี้ก็คือเป็น สภาพเนาะนะครับ โอเคก็วันนี้นะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ